สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ดำเนินรายการโดยผม สุรชัยพันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงแรกของรายการ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเปิดตัวที่สุดแห่งการครอบครอง All New Honda PCX 150 สัมผัสความภูมิใจครั้งใหม่ด้วยที่สุดของเทคโนโลยีและดีไซน์หรูที่เป็นหนึ่งเดียว เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พศ 2560 ที่ผ่านมา บริษัท AP Honda จำกัด ได้เชิญสื่อมวลชนมาร่วมงานแถลงข่าว เพื่อทำการแนะนำ All New Honda PCX 150 มอเตอร์ไซค์ AT ระดับพรีเมียม ยอดนิยมอันดับหนึ่งที่มาภายใต้คอนเซปต์ Welcome to the New Pride สัมผัสความภูมิใจครั้งใหม่ เหนือระดับทุกการครอบครอง พิธีการเริ่มต้นขึ้นโดยการเชิญคุณสาวิตรี แก้วพวงงาม ผู้จัดการทั่วไปส่วนงานสื่อสารการตลาดของ Honda ขึ้นกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ ตามด้วยคุณอนพพรประภา ประธานบริษัท AP Honda มิสเตอร์โยอิจิ มิซึทานิ ประธานกรรมการบริหาร คุณสุชาติอรุณแสงโรจน์รองประธานกรรมการบริหาร คุณบุญยืนเอกสนธิผู้จัดการทั่วไปบริษัทไทยฮอนด้าแมนูแฟคเจอริ่งจำกัด มิสเตอร์ซูซูรุ มิจิซากะ ผู้จัดการทั่วไป Honda R&D Southeast Asia นับเป็นการสิ้นสุดของการรอคอย All New Honda PCX 150 โฉมใหม่ ที่มีการปรับปรุงรูปโฉมใหม่หมดทั้งคัน รวมถึงโครงสร้างตัวถังแบบ Double Cradle Frame หรือว่าทรงเปลคู่ โดดเด่นด้วยดีไซน์ระดับพรีเมียมที่หลายคนเฝ้ารอคอยอย่างมากในขณะนี้ นี่คือ All New Honda PCX 150 ความภูมิใจครั้งใหม่ ด้วยเอกลักษณ์แห่งงานดีไซน์ที่ผสานความหรูหรา จัดเต็มด้วยระบบไฟ LED รอบคัน พร้อม New Welcome Light ครั้งแรกในประเทศไทย กับมอเตอร์ไซค์ AT ที่มีไฟ LED ส่องสว่างที่พื้น แล้วก็มาถึงช่วงเวลาอันสำคัญ พิธีกรบนเวทีได้มีการเชิญบุคคลท่านหนึ่งนะครับเข้าสู่บริเวณงานกำลังขับขี่มอเตอร์ไซค์ Honda New PCX 150 ซึ่งหลายคนก็แปลกใจครับว่าจะเป็นใครกันแน่ สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นคุณสุชาติอรุณแสงโรจน์รองประธานกรรมการบริหารของ Honda ได้ขับขี่ All New Honda PCX 150 ด้วยตัวเองเข้ามาที่บริเวณงาน เรื่องราวของเจ้า PCX 150 รุ่นใหม่นี้จะเป็นอย่างไร ลองมาฟังกันดูครับ
ท่านผู้บริหารของเรานั่นเองนะครับ คุณสุชาติอรุณแสงโรจน์ครับ
ครับก่อนอื่นก็สวัสดีท่านสื่อมวลชนนะครับทางพันธมิตรทางไฟแนนซ์คุณสุภชัยนายกขอบคุณมากครับที่กรุณามา ครั้งนี้ก็จริงๆขี่มาระยะหนึ่งแล้วครับเพราะเป็นอะไรที่ทาง Honda นี่ภูมิใจเสนอมากเลยครับ เพราะว่าครั้งนี้เราเปลี่ยนอย่างที่เรียนให้ทราบท่านทุกท่านทราบนะครับ เปลี่ยนทั้งคันเลย ทั้งโฉมเราอาจจะเห็นโฉมภายนอกที่สวยหรูระดับรถยนต์ แต่เนื้อหาข้างในเฟรมเราก็เปลี่ยนนะครับ เพื่อให้มันมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับซับแรงกระเทือนได้ดีขึ้น เราเปลี่ยนจากเฟรมที่เป็น เฟรมตัวเดียวตัวนี้ให้เป็นแบบเปนะครับซึ่งจะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็แข็งแรงแล้วมีน้ำหนักเบามากขึ้น
ครับ
เครื่องยนต์ก็ปรับเปลี่ยนหลายส่วนครับ เรียกว่าทั้งหมดเลย เป็นอะไรที่อยากเราภูมิใจที่จะนำเสนอนวัตกรรมที่ว่าใหม่ล่าสุดนะครับของโลกนะครับก็ว่าได้นะครับ แล้วก็การขับขี่นี่สบายมาก
คือ ครับ
อยากจะแนะนำทุกๆท่านครับ ผมลองมาแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่แบบขี่สบายอัตราเร่งดีขึ้น
อืม
นะครับ แล้วก็ความนุ่มนวลนี่แน่นอน
ครับ
นี่แน่นอน
เวลาเจอพื้นที่ขรุขระนี่ขี่ไปนี่สบายเลย
นุ่มนวลมากนะครับ
ครับ
แล้วก็จุดเด่นของ PCX ซึ่งมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ หลายๆส่วนเรายังคงไว้ แต่ที่เพิ่มมาครั้งนี้พิเศษคือเรื่องของไฟ
ครับ
หลายๆท่านจะเห็นใช่ไหมครับว่าเป็นสวยมากเลยครับ เป็นลักษณะของปีกนะครับ LED ทั้งชุดทั้งไฟหน้าไฟท้าย โดยเฉพาะไฟท้ายขนาดไฟที่ส่องทะเบียนเนี่ยเราใช้
ครับ
LED โอ้โห
ชัดเลย
Full LED นะครับแล้วก็มีตัวหนึ่งที่ภูมิใจเสนอคือเกี่ยวกับมิเตอร์
ครับ
ดีไซน์มิเตอร์ครั้งนี้ทำลักษณะแบบเดียวกับรถยนต์นะครับ
อืม
เรา full digital ที่แน่นอนครับมีเรื่องของ ตัวเลขเป็นดิจิตอลมีเรื่องของการอัตราประหยัดน้ำมัน แต่ที่ครั้งนี้พิเศษมากขึ้น คือมันมีคำว่า oil change
อื
oil change เหมือนรถยนต์เลยนะฮะว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ม อ๋อ
นี่พิเศษ
ครับ
อันใหม่เนี่ยเราใส่เข้ามาด้วย
คือเตือนมาเลยเราไม่ต้องกลัวจะลืมเลย
ใช่ครับแล้วก็พิเศษอีกอันหนึ่งคือ
ครับ
Welcome Light
อืมเมื่อกี้ผมโม้ไปบ้างแล้วเล็กน้อยฮะครับ
Welcome Light เนี่ย นั่นน่ะอันนั้นก็เป็นอะไรที่เมื่อกี้มืดๆนะฮะ
ฮะ
<laughs> มืดๆอยู่นี่เปิดปุ๊บเดียวเรามันส่องให้เราเลยอันนี้เป็นอะไรที่แบบ
ครับ
มันแปลกใหม่
คือสามารถสั่งจาก Smart Key
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
รีโมทอัจฉริยะ
อันนี้ถือว่าใหม่มากสำหรับรถจักรยานยนต์ในประเทศไทยก็ได้นะฮอนด้านี่เป็นครั้งแรกนะครับ
ซึ่ง ครับ ฮะ ผมแอบรู้มาว่าช่องใส่ของด้านหน้าเนี่ยมันมีช่องเสียบ USB เหมือนรถยนต์เลย
ครับ ครับครับ
คือเดี๋ยวนี้นี่จักรยานยนต์ไปถึงขั้นนั้นแล้ว
ใช่ใช่ครับ
คือสามารถเสียบปุ๊บแล้วก็ชาร์จแบตโทรศัพท์
ครับ
หรือว่าสามารถฟัง iPod ได้หมดเลย
คือนี่เราถือว่าหรูมากนะครับ ความหรูนี่เรายกระดับเทียบเท่ารถยนต์นะครับ
ครับ
keyless ก็เหมือนกัน อันนี้เรายังคงเดิมอยู่นะครับ ว่าไม่ต้องใช้เป็นกุญแจดอก
ฮะ
เราสามารถเปิดสวิตช์แล้วก็โดยที่ไม่ต้องมีแบบลักษณะกุญแจดอกเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ความหรูนี่ครบเครื่องแน่นอนนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์เราก็ปรับใหม่อัตราเร่งดี
อืม
ประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับโอ้ครั้งนี้เท่าไหร่ 51.3 ใช่ไหมฮะโอ้โห
ครับ คุ้มเลย
อันนี้ถือว่า
เห็นคันใหญ่ๆแบบนี้แต่จริงๆแล้วคุ้มมาก
ครับแนะนำเลยนะครับเราเคยตอนนี้เราขาย PCX ไปแล้วประมาณ 320,000 กว่าคัน
ครับ
นะครับตั้งแต่เปิดตัวมาตอนนี้ก็ หวังว่านะครับถ้าเกิดท่านที่เคยขี่แล้วเนี่ยมาดูตัวนี้จะรับรองครับว่า
ฮะ
all new ใหม่เราถูกใจนะครับตอบสนองความต้องการดีกว่าเดิมอีก
ครับ ครับ
ชุดนี้เนี่ยมาจากเครื่องยนต์ก่อนเครื่องยนต์เนี่ยเป็น ESP
ครับ
ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่เผาไหม้สมบูรณ์แบบตัวนี้จะดีกว่าตัว ESP เดิมคือมันจะประหยัดแล้วก็เผาไหม้สมบูรณ์แบบกว่าเดิมอีกทำให้อัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยจากเดิมเนี่ยขึ้นเป็น
ครับ
51.3 เนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ Smart Technology นอกจากเครื่องยนต์ที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยมันจะมีระบบเบรก CBS นะครับซึ่งเป็นระบบเบรกที่เราบีบปุ๊บเนี่ยล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยจะทำงานสัมพันธ์กัน นะฮะปกติถ้าเกิดมันไม่สัมพันธ์กันเบรกล้อหน้าอย่างเดียวมันอาจจะมีปัญหานะครับเบรกหลังอย่างเดียวอาจจะไม่อยู่ตัวนี้เบรกทีเดียวเนี่ยมันช่วย
อืม หน้าทิมครับ ครับ
balance การเบรกนะครับทำให้มั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของ idling stop
ครับ
เวลาเราจอดไฟแดงนะครับเครื่องยนต์จะดับเหมือนรถยนต์เลย
อ๋อ
นะครับพอเราบิดปุ๊บมันสตาร์ทให้เอง
โอ้โหขนาดนั้นเลยนี่คือ idling stop system
อันนี้ก็เรื่องของ ใช่ครับเรื่องของประหยัดน้ำมันเรื่องของมลพิษเนี่ยก็จะน้อยเพราะมียาง
ครับ ครับ
มิชลิน
ฮะ ยางก็พรีเมียมคือพรีเมียมทั้งคัน
ครับผมครับ ครับผมครับ
คือต้องบอกเลยว่าใครขับคันนี้แล้วคุณจะดูดีขึ้นทันทีเลย
ครับ
ฮะเมื่อกี้ตอนใส่สูทขี่ PCX คันใหม่คันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้มันดูขี่สบายก่อนอื่นนะเรามันรู้สึกเราหรูเป็นเหมือนกับขี่รถยนต์น้องๆเลยนะฮะเราสามารถขี่ไป
ครับ ครับ
ทั้งระยะสั้นระยะไกลขี่เดิมทีเมื่อก่อนกับผมทางสื่อมวลชนเคยขี่ไปนู่นไปมาเลเซียด้วยกันแล้วตอนนั้นเป็น 125 ตอนนี้ปรับใหม่เป็น150เครื่องใหม่ด้วย
ครับ อ๋อจริงเหรอฮะ ครับ ก็จะขี่สนุกกว่าเดิม
สนุกกว่าเดิมแน่นอน
มันกว่าเดิมแต่ปลอดภัยกว่าเดิมด้วย
ครับ ครับ
ครับมีอะไรอยากจะเสริมอีกไหมฮะเพราะว่าเท่าที่ฟังมาผมว่าหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอยากลองขี่เลย
ครับ
ฮะ
ก็นะฮะก็เราเองก็จะเริ่มส่งรถนะครับประมาณปลายเดือนนี้นะครับก็ฝากท่านสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ทางพันธมิตรทางไฟแนนซ์นะครับช่วยกรุณาสนับสนุนด้วยนะครับ
ครับ ฮะ ครับผมขอเสียงปรบมือดังให้คุณสุชาติอรุณแสงโรจน์ครับท่านรองประธานกรรมการบริหารบริษัท AP Honda จำกัดนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ช่วงนี้เราจะมาชมภาพรถมอเตอร์ไซค์ AT ระดับพรีเมียมรุ่นใหม่ล่าสุดของ Honda All New PCX 150 ซึ่งสีน้ำเงินคันนี้เป็นคันที่ตกแต่งพิเศษขึ้นมาเพื่อโชว์ในงานครั้งนี้โดยเฉพาะ ให้ความโดดเด่นสวยงามที่แตกต่างจากรถ standard ทั่วๆไป เน้นความคมเข้มด้วยสีน้ำเงินตัดกับสีดำให้ความดุดันเร้าใจได้เป็นอย่างดี และ 2 คันนี้เป็นของสำนักแต่ง H2C ของ Honda เองครับ โดยคันสีดำนั้นใช้ชื่อว่า Black Series ใช้อุปกรณ์ตกแต่งของ H2C เป็นหลัก ส่วนคันสีขาวนะครับเรียกว่า White Series ตกแต่งด้วยอุปกรณ์ของ Kitaco และ G-Craft เพิ่มความหรูหรามีระดับให้มากยิ่งขึ้นกับ Honda All New PCX 150 ในครั้งนี้ สังเกตดูก็จะเห็นว่ามันมีสติ๊กเกอร์ลายใหม่ และมีชีบังลมที่สูงขึ้น Honda เปิดราคา All New PCX 150 อยู่ที่ 12,300 บาท แพงกว่าเดิมนะครับ 2,300 บาทด้วยกัน มี4สีให้เลือกก็คือ สีเทาดำ สีแดงดำ สีดำ และก็สีขาวดำครับ เริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคม พศ 2560 เป็นต้นไป จุดเด่นของ PCX 150 รุ่นใหม่นี้ก็คือชุดไฟหน้าที่มีความสวยคมในแบบ LED 6 ดวงด้วยกัน 4 ดวงด้านข้างเป็นไฟต่ำ ตรงกลาง 2 ดวงเป็นไฟสูงครับ เพิ่มความหรูหราและมีระดับที่มากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด และในช่วงนี้มาฟังคุณสุคติสัพพวัฒน์ผู้จัดการทั่วไปส่วนงานวางแผนผลิตภัณฑ์ของ Honda ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรลองฟังกันดูครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับยินดีที่ให้ทุกท่านได้มาพบกับนะครับของขวัญชิ้นใหม่นะครับถือว่าเป็นช่วงส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่นะครับกับ All New PCX 150 นะครับตัวนี้เนี่ยต้องถือว่าเราเปิดตัวเป็นครั้งแรกของโลกนะครับ World Premiere เลยนะครับด้วยรูปทรงนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับด้วยสมรรถนะที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องเฟรมก็มีการเปลี่ยนแปลงไป พร้อมทั้งนะครับตัว PCX นะครับในปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีที่ประมาณปีที่ 9 นะครับกำลังจะเข้าสู่ปีที่ 9 เรามีการเปลี่ยนมาประมาณ3 generation ใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับจาก PCX 125 มาเป็น 150 จาก PCX 150 เรามีการเปลี่ยนดีไซน์เป็น Full LED และตอนนี้ครั้งนี้เองนะครับเราก็ยังมีนะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ใส่เข้ามาสู่ตัว PCX นะครับ All New ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ styling นะครับที่เสริมความแข็งแกร่งของตัวรถทำให้รถดูเพียวนะครับกระฉับกระเฉง การขับขี่ที่สมรรถนะที่ดีขึ้นนะครับโดยที่มีเครื่องยนต์นะครับระบบ ESP นะครับเป็นตัวระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งตัวนี้เองเราก็มีการปรับปรุงนะครับสมรรถนะให้เรื่องของการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับรวมถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบ idling stop นะครับที่สามารถที่จะทำการหยุดเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมและสามารถที่จะทำการประหยัดน้ำมันได้ แล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับในระบบ Combine Brake ก็ยังมีนะครับครบอยู่ในตัว PCX All New ตัวนี้นะครับแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับครั้งนี้เรามีการเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งหมด LED นะครับครั้งนี้ถือว่าเป็น LED ที่เราเล่นนะครับเรื่องของลายนะครับซึ่งมันเป็นเหมือนกับ eyeliner นะครับที่เป็น LED ที่เป็นไฟวิ่งนะครับเป็นเส้น ตรงนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นโคม LED ที่ใหญ่ที่สุดนะครับตั้งแต่ Honda ทำมานะครับถ้าเกิดไปเทียบกับ Big Bike อย่าง Goldwing ตัวโคมของ LED ตัวนี้ของ PCX เนี่ยก็ถือว่าใหญ่กว่านะครับจึงเป็นจุดเด่นนะครับของตัวนี้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ LED ของไฟท้ายนะครับก็มีการออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับออกมาครั้งนี้ด้วยนะครับกับอุปกรณ์ที่เรามีการเสริมเข้าไป เพราะว่า PCX เองเนี่ยเป็นรถที่เรามีการนำนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาสู่ตัว PCX อยู่ตลอดเวลา ครั้งนี้ PCX ก็เลยมาพร้อมกับตัว Digital Meter นะครับที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการบอกความเร็วเนี่ยยังเป็นเข็มอยู่ แต่ครั้งนี้เนี่ยมาเป็นตัวเลขนะครับที่มาพร้อมกับในเรื่องของค่า เฉลี่ยการใช้น้ำมันการประหยัดน้ำมันต่างๆทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถวางใจได้ว่าน้ำมันที่เหลืออยู่ในถังนะครับจะสามารถวิ่งไปได้อีกไกลเท่าไหร่นะครับก็จะสามารถที่จะรับรู้ได้จากตัวมิเตอร์เองส่วนอีกอันนึงนะครับที่เป็นการเสริมนะครับให้กับผู้ใช้นะครับได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นในการใช้งานนั่นก็คือเรื่องของตัวไฟที่จะบอกว่าถึงเวลานะครับเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเรามีการนำนะครับนวัตกรรมใหม่นะครับหรือเทคโนโลยีใหม่จากรถยนต์นะครับเข้ามาสู่ PCX เป็นครั้งแรกนะครับและเป็นครั้งแรกของรถจักรยานยนต์ขนาดนี้ด้วยนะครับซึ่งจะทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถวางใจได้นะครับว่าเราจะได้มั่นใจนะครับว่าจะได้ใช้รถอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างตลอดเวลากับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เรามีการแนะนำมานอกจากเรื่องของ Smart Key นะครับที่เรามีการติดตั้งไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งนี้ยังมีการเพิ่มคำว่า Welcome Light เข้ามานะครับ Welcome Light คืออะไรก็คือ อย่างเวลามอไซค์เนี่ยเราจอดอยู่ในที่มืดๆเนี่ยนะครับการที่จะหารถต่างๆของเราเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเพราะฉะนั้นเพียงแค่กดปุ่มเดียวนะครับตัว Welcome Light ก็จะทำการส่องไฟลงมาที่พื้นนะครับเพื่อทำให้ผู้ใช้หรือเจ้าของรถเนี่ยสามารถที่จะเห็นตัวรถของเราได้นะครับนี่ก็คือนวัตกรรมใหม่ที่เราใส่เข้ามาใน PCX นะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเรื่องของการที่เรามีการเปลี่ยนเฟรมนะครับจากเฟรมเดิมที่ใช้เป็นลักษณะของ underbone นะครับตอนนี้เนี่ยเรามาเป็นเฟรมคู่นะครับเพื่อที่จะเป็นเฟรมด้านข้างทำให้เราสามารถที่จะทำการลดน้ำหนักของตัวรถลงตัวนี้เนี่ยเรามีการลดน้ำหนักลงไปได้ถึง3กิโลกรัมด้วยกันมันจึงทำให้ทั้งสมรรถนะการขับขี่นะครับที่คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับกับในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันก็จะทำให้ดีได้มากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ PCX หรือ All New PCX ในครั้งนี้นะครับแต่นอกเหนือจากนั้นลืมอีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของ AC Socket นะครับยุคนี้มันเป็นยุคดิจิตอลเพราะฉะนั้นผู้ใช้เองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการติดต่อสื่อสารอยู่ตลอดเวลาพร้อมกับนะครับตัว PCX เองเนี่ยยังเป็นรถในลักษณะของ Touring นะครับให้กับผู้ใช้ได้ด้วยการขับขี่ทางไกลอาจจะทำให้ในเรื่องของสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือเนี่ยแบตหมดนะครับก็สามารถที่จะทำการชาร์จกับตัวรถได้เลยนะครับกับเรื่องของการใช้งานอื่นๆนะครับก็ยังมีอีกมากมายนะครับอย่างเช่นพื้นที่ใต้เบาะนะครับที่เราเรียกว่า U-Box นะครับในการเก็บหมวกกันน็อกต่างๆเนี่ยเราก็มีการขยายนะครับจากเดิม 25 ลิตรนะครับมาเป็น 28 ลิตรหรือนะครับเบาะสามารถที่จะทำการเปิดเพื่อค้างเอาไว้ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องการใช้มือจับในการที่จะหยิบของภายในนะครับซึ่งเราเรียกว่าเป็น seat stopper นะครับก็มีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับและก็มีการพัฒนา นะครับมากยิ่งขึ้นกับเรื่องของสมรรถนะด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของล้อนะครับที่เรามีการออกแบบนะครับในตัวของก้านแม็กใหม่จากเดิมที่เป็น5ก้านตอนนี้มาเป็น8ก้านนะครับแล้วก็มีการลดน้ำหนักนะครับของตัวแม็กลงนะครับแต่กลับกันเรามีการเพิ่มขนาดนะครับหน้ากว้างของยางให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับรวมทั้งครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับในการที่เราเอายางมิชลินนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในรถยนต์นะครับเข้ามาใช้กับรถมอเตอร์ไซค์เป็นครั้งแรกของเราด้วยเหมือนกันครับก็สำหรับแผนนะครับในเรื่องของการจัดส่งรถนะครับเราจะเริ่มดำเนินการจัดส่งรถครั้งแรกนะครับก็คือในวันที่ 21 ธันวาคมนะครับเป็นต้นไป นะครับซึ่งก็คิดว่าในทั่วประเทศเนี่ยก็คงจะพร้อมเริ่มจำหน่ายได้ตั้งแต่วันที่ 21 วันที่ 22 ไปนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทางผู้ใช้ทุกท่านลองไปเยี่ยมชมที่ร้านดูนะครับจะทำให้เห็นความแตกต่างอีกหนึ่งระดับของตัว All New PCX ครับ
นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ Honda ตลอดช่วง 8 ปีที่ผ่านมาของ PCX 125 และ PCX 150 ในวันนี้ ด้วยยอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งในกลุ่มของ AT ระดับพรีเมียม นอกจากนี้แล้ว Honda ยังใช้ไทยเป็นฐานผลิตรุ่นนี้ออกสู่ตลาดโลก มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาถึง PCX Hybrid นะครับว่าจะมาเมื่อไหร่ ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้า และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ